ครับสวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมกับผมต่อฟิชชิ่งนะครับวันนี้เราจะไปตกปลากดกันนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมก็เป็นคันเป็นสองคันนะครับคันเล็กๆนี่คือเดี๋ยวให้แฟนผมตกด้วยเนาะ แล้วก็ เป็นเหยื่อหมักนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ปลายสาย ถุงมือ นี่นะครับ เตรียมไว้ ถังเอาไว้ใส่ปลา <laughs> ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่รู้เอาไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่หมายแล้วกันเนาะจะขี่รถกันไปเรื่อยนะครับ ครับมาถึงหมายแล้วนะครับเป็นหมายน้ำลงนะครับหมายน้ำลงขึ้นมาต่อจากชลประทานนะครับหมายรับแต่ไม่รับนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมของลงไปก่อนเนาะ ครับผมเหยื่อแรกนะครับ เหยื่อแรก สวยงาม แล้วอะไรนะขนาดขนาดมือขวาแล้วไปกำมือเอ้ยขนาดหมุนขวาแล้วกำมืออันนี้คืออะไรอย่าง
มาฮานะได้เหรอ
เอ้า
นะเลย
อ้าวเออก็บอกว่าขนาดหมุนขวาไม่ใช่
มาฮานะฮานะได้ ไม่มีความ
เอาละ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 ครับตัวแรกครับตัวแรกตัวแรกยังไงสิ <laughs> เออมาแล้วตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวแกะให้ มาดูใกล้ๆดิใช้ไซส์ชลประทาน ไซส์นี้นะครับผม เหยื่อที่สองครับเหยื่อที่สองลงไปแล้วโอ้อ้าว <laughs> อะไรวะนะ เอาขึ้นมา
นี่ได้
เอาขึ้นมานะคว้าง
ได้
โอ้มันมดบกหินนะมันใกล้ไป
เขาเรียกว่าโอ้โหขัดขว้างนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
น้ำเหมือนกัน
จะได้ว่าขวางเก่งเหรอ
วันที่สองนะครับ เมื่อวานนี่ไม่มีเหยื่อล่อวันนี้มีโครงไก่นะครับ โครงไก่ โครงไก่หมายก็เป็นน้ำออกนะครับไม้ ไม้รับครับไม้รับ ก็ตัวก็ขว้างไปตรงที่มันมีโขนหน้านั่นก็ได้ดู
นี่
บ่ใช่หน้าตัวนี่เลยเนี่ย เห็นไหม
โอ้ อืม
โอ้
<laughs> หมุนให้จิม
ไอ้เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ครับ วันที่สองนะครับวันที่สอง วันนี้มีโครงไก่ล่อนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนหมาย เอายังไงสิยังไงสิ
เอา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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
อือหือใหญ่ด้วย ปวดนะปวดนะ คันจน เร็วเร็วเร็ว ขาตั้งกล้องอยู่ไหนนะ เนี่ย
อยู่บ้านพวกวันนี้ไม่ได้ออกมา
เอา ครับ คุณ ติ๊กฟิชชิ่งนะครับผม
แหม
เบาๆเบาๆอย่าใกล้อย่าใกล้เดี๋ยวติดโค มันระยะเลยนะนั่นน่ะ เออเรียบร้อยโอ้โห รัวๆครับผม
เรือๆค่ะ
กี่ตัวแล้วเนี่ย
หก
หกตัว หกตัว
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
<laughs> หกตัววันนี้มีโครงไก่ล่อนะครับมันเลยอยู่ โอเคนี่สามตัวก็จะไม่เจอมันแล้วนะครับผม โอ้เหยื่อเดียวสามตัว เบาๆเบาๆไม่ต้องไกล เอาแค่หน้าตัวนะก็ได้เออโอ้ปิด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 รีบปิดมันจะไหล ปัดโถปุ่นแล้วนะ
บตันน่ะจะมัน
หมดครับผม ใส่เหยื่อให้ ครับต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องต่อเนื่องครับผม เรียบร้อยโอ้ เฮ้ยตะขอขาด
โอ้ตัวใหญ่
<laughs> อะไรวะขาดได้ไง โอ้
บ่ใจอ่ามัดบ่แน่น
เอ้ามัดบัวแน่นนี่นะ เฮ้ย ครับย้ายมาตกใกล้ๆระยะใกล้ๆยังกินอยู่ครับตอนนี้มาอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าแล้ว เออเจิดเจิดยังไงซิยังไงซิยังไงซิ ยังไงซิยังไงซิ เอาปลดปลดปลดโอ้หมดเลยเหรอ
หมดเลยมันหู
เอ้า ตัวไม่ใหญ่นะ กี่ตัวแล้ว
เจ็ด
เนี่ย ประมาณนี้ เลือดฮะเลือดห้าม ใส่ใหม่นะ ใส่น้อยหนึ่งก็ยังดี บอกเอาเลย ฮะเหยื่อมัน มีน้อยอ่ะ ใส่ไหม
เดี๋ยวป่อแม่มันก็มา
วิ่งคันเดียวเนี่ยดี ดู ฮะลงปุ๊บกินลงปุ๊บกินเอ้า อืม
อืม
นี่เนี่ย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 ตัวเนี้ยใหญ่ประมาณนี้แหละ ไง เนี่ยใช้ใช้ส่วนประหารนะครับผม ลงกินลงกินนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อืมเอาโครงไก่ล่อนะครับ
อุ้ยมันกินเข้าไปในวะน่ะ
โหอ้าวเกินเหรอ
อืม
เออ
เนี่ยดู
ขออนุญาตปลดปลาแป๊บหนึ่งนะครับผม เพลินนะครับเพลิน หลุด หลุด <laughs> หมดแล้วมันต้องปล่อยหน้าลอกแล้ว ดู อะไรวะน้า
มันไม่ติด
หมุนหน่อยหมุนหน่อยย้อนไป เออ
มันเร็ว
อย่าเพิ่งยก เอ้า
เออ ข้าวผมมีอีกแล้ว หากไม่
อ๋อ
ใส่เหยื่อกันค่ะ
กับตั้งแต่
แดดแดดแดด
ตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะครับตอนนี้ บ่ายโมงตอนนี้ประมาณสี่โมงเดี๋ยวก่อนดูนาฬิกาก่อนนะ ครับสี่โมงสี่โมงกว่าปลาเริ่มห่างตัวแล้วนะครับ ห่างตัวไม่มีเลือดสาดนะครับไม่มีเลือดสาด นี่ได้เท่านี้ ก็ สักยี่สิบกว่าตัวยี่สิบยี่สิบ กว่าตัวก็เริ่มเงียบไปพอดีฝนตกนะ ฝนตกหนักเลย พอแล้วครับเดี๋ยวยังไงแค่นี้พอละ อ่ามันติด มันไปกินปลายปลายน้ำนะครับแล้วมันก็จะมีโขเยอะ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ